คุณลูกค้าคะหลังจากที่เมื่อกี้จอมพาคุณลูกค้าเข้าไปดูพื้นที่ส่วนกลาง หรือว่าวงเวียน22ไร่ บ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกของเราณตอนนี้จอมย้อนพาคุณลูกค้ากลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่โซนแปลงเล็กของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ เนื่องจากว่ากลัวคุณลูกค้าจะลืมเลือนว่าเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นเดือน 10 ดาวเพียงแค่ 10,000 บาท 10,000 บาท คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยค่ะคุณลูกค้าค่ะและณตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะณตอนนี้ที่ดินโซนแปลงเล็กของเรามีเพียง 6 แปลงสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะ 6 แปลงสุดท้ายมีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 102 ตารางวา 170 ตารางวา 204 ตารางวา ซึ่งใกล้จะหมดแล้วค่ะคุณลูกค้าขานะคะ โปรโมชั่นสิ้นสุดวันที่ 31 ตุลาคม ดาวเพียงแค่ 10,000 บาท และณวันนี้วันที่จอมเข้ามาอัดคลิปเนี่ยเป็นวันอังคารที่ 25 ค่ะคุณลูกค้าขาอีกไม่กี่วันก็จะหมดโปรแล้วค่ะคุณลูกค้าอยากให้คุณลูกค้ารีบตัดสินใจเข้ามาจับจองที่ดินบ้านสวนคลอง14โซนแปลงเล็กของเรา ตอนนี้ถือว่าที่นี่สวยงามมีสีสันค่ะอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ มีบ้านน็อกดาวน์หลากหลายสีสันทั้งสีฟ้า สีเทา สีเขียว สีส้ม ต้องเรียกว่ามีเพื่อนบ้านโดยรอบค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ไฟฟ้าประปาก็อยู่หน้าแปลงแล้วช่วงเย็นคุณลูกค้าเห็นไหมวิวสวยมากค่ะ วิวที่นี่สวยมาก ต้องเรียกว่าเป็นบ้านสวนใกล้กรุงธรรมชาติใกล้เมือง คุณลูกค้าท่านไหนที่เบื่อกรุงเทพเบื่อเวลาที่เราอยู่ข้างในตึกนะคุณลูกค้าค่ะอยากหาที่ดินที่เป็นธรรมชาติแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพเป็นบ้านสวนสักแปลงหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่จอมแนะนำที่นี่ค่ะบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกเดินทางจากกรุงเทพมาที่นี่ก็เพียงแค่ชั่วโมงเดียวค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะโปรโมชั่นแปลงเล็กของเรา 6 แปลงสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดาวเพียงแค่ 10,000 บาทได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยคุณลูกค้าค่ะรีบเข้ามาจับจองรีบเข้ามาดูแปลงที่ดินก่อนที่โปรดีๆจะหมดไปแล้วก็ที่ดินของเราก็ต้องเรียกว่าร่อยหรอแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 062-157-4449 ย้ำค่ะคุณลูกค้าค่ะ 062-157-4449 หมุนให้คุณลูกค้าดูวิวโดยรอบต้องเรียกว่าที่นี่สวยจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะบ้านสวนใกล้เมืองธรรมชาติใกล้กรุงบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกขอบคุณมากค่ะ